คุณทักษิณกำลังจะกลับมาเนี่ยคนก็จะโยงอยู่แล้วล่ะว่าเพราะชื่อของนายกที่เกี่ยวข้องกับชื่อของคุณทักษิณนี่ที่เราเล่าข่าวกันไปเนี่ย
ครับ
ยังไม่มีคนจากฝั่งก้าวไกลได้เป็นนายกเลยนะ
ค่ะ
ไม่มี
มีชื่อใครบ้างชื่อคุณเศรษฐามา
ค่ะ
ชื่อพลเอกประวิตรใช่ไหมครับแต่
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่มีชื่อของคนก้าวไกลเลยทีนี้เมื่อวานเนี่ยก็เลยไปถามทางเลขาของพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัชมองยังไงกับการที่คุณทักษิณกำลังจะกลับมาประเทศไทยมองให้เป็นเรื่องการเมืองไหมจะเกี่ยวข้องกับการลงมาการกลับมาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่คุณชัยธวัชบอกแบบนี้นะครับบอกว่าการที่คุณทักษิณกลับมาคงไม่เกี่ยวกับก้าวไกล
อืม
อืม
และคงจะไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลเพราะคุณทักษิณก็ยืนยันมาตลอดว่าถ้าเกิดจะกลับมาเมืองไทยกลับมาเลี้ยงหลานเป็นส่วนตัวเป็นเรื่องครอบครัว
ครับ
แล้วโดยหลักทั่วไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นคุณทักษิณกลับมาตอนนี้คงจะไม่กระทบกับการตั้งรัฐบาลแต่อย่างใดถามต่อแล้วกันคุณชัยธวัชข่าวมันออกมาคุณชูวิทย์เป็นคนบอกเองว่ามีแกนนำพรรคก้าวไกลพูดได้ชัดชื่อคุณธนาธร
อืม
ไปหาคุณทักษิณที่ฮ่องกงไปเพื่อคล้ายๆกับไปบอกคุณทักษิณว่าก้าวไกลจะยอมถอยเรื่องการแก้หรือว่าแตะมาตรา 112 ถอยให้ก็ได้ไม่แตะก็ได้แต่ขอให้ก้าวไกลร่วมตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยต่ออะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมคุณชัยธวัชก็เลยบอกไม่มีนะไม่น่าจะมีแกนนำของก้าวไกลไปคุยกับคุณทักษิณที่ฮ่องกงครับ
นะครับนี่คง ประชาชนทุกคน นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ
กลับมาในช่วงกลางเดือนมันจะกระทบกับการจัดตั้งรัฐบาลด้วยไหมคะเนื่องจากว่าตอนนี้กระบวนการก็ยังไม่เสร็จสิ้นยังไม่มีนายก
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ
ซึ่งมีกระแสข่าวค่ะว่ามีผู้นำของพรรคก้าวไกลไปเจรจาคุณทักษิณไปเจรจากับคุณทักษิณที่ฮ่องกง อันนี้ข้อเท็จจริง
ไม่น่าจะใช่นะครับ
จะมีการเจรจาต่อรองในเรื่องของการตั้งรัฐบาลยอมถอยม.112
ก็เดี๋ยวรอการประชุมที่เป็นทางการของ8พรรคร่วมนะครับไม่น่าจะมีการคุยกันนะครับตามที่เป็นข่าว
มีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีการพูดคุย คุณทักษิณหรือว่าพรรคก้าวไกลมีความจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับคุณทักษิณ
ผมคิดว่าตอนนี้เราใช้กลไกนะครับในการประชุม8พรรคแล้วการประชุมร่วมกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกล
เนี่ยพอคำตอบพอมีคำว่าไม่น่
เออ ครับ
อืม
าจะมีกับไม่มีน้ำหนักมันเลยดูต่างกัน
ใช
ใช่ไห่ม
ไม่น่าจะใช่กับไม่ใช่น้ำหนักมันก็เลยดูต่างกันผมว่าตอนนี้นะคนการเมืองเวลาพูดอะไรเนี่ย
อืม
ค่ะ
คำพูดถูกตีความอยู่
คือ
ตีหมด
ตลอดเวลา
อารมณ์ เหมือนแบบได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้อะ
ไม่
คน
เออ
น่าจะดี
ฟังดูแล้วคิดแบบนั้นน่ะคุณ
ด้วยน้ำเสียง
ไม่น่า
ผู้ชม
ด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ไหม
เออแต่ถ้าคิดแบบว่า
เออ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลนี่ถือว่าคุณชัยธวัชเป็นคนที่มองมุมบวกมากๆวันก่อนก็บอกว่าที่ไม่ประชุมเพราะเพื่อไทยเขาพยายามจะหาเสียงมาเติมอยู่
ค่ะ
สู้ให้ถึงที่สุดอะไร
อืมอืม
เอานักข่าวถามต่อครับแบบนี้มันมีโอกาสพลิกกลับมาเป็นฝั่งก้าวไกลในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ไหม
อย่างเงี้ย จะพลิกอีกเหรอ
ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
โอ้โห
คุณชัยธวัชมองแบบนี้นะครับแต่เอาตอนนี้ก่อนที่อยากจะผลักดันมากที่สุดก็คือปลดล็อกมติเดิมที่บอกเสนอชื่อซ้ำไม่ได้
อืม ครับ
มันคาราคาซังกันอยู่ตอนนี้เพราะเอาจริงๆนอกเหนือจากก้าวไกลมันกลายเป็นมาตรฐานใหม่ที่ทุกพรรคจะต้องเจอเหมือนกันเอาชื่อซ้ำมาเสนอไม่ได้ส่วนจะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำอีกครั้งได้ไหมคุณชัยธวัชบอกยังไม่ได้คุยกันเพราะตอนนี้เราส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเป็นแกนนำไปแล้ว
อืม ครับ
ยังไม่ได้ปรึกษาหารือกันเพราะเพิ่งจะเลื่อนการประชุมไปไง
ค่ะ
อ๋อ
นัดกันดิบดีแล้วเขาก็เลื่อนไปเพราะเขาบอกยังไม่มีความคืบหน้า
ใช่
ฟังเสียงคุณชัยธวัชช่วงนี้ดูฮะ
ผมคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรา อยากจะผลักดันก็คือว่ามันควรจะมีการไปปลดล็อกมตินะครับซึ่งน่าจะขัดต่อรัฐธรรมนูญที่ทำให้การเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเสนอชื่อซ้ำไม่ได้นะครับหรืออาจจะเป็นไปได้แต่ด้วยความยากลำบากนะครับอันนี้เพราะว่านี้มันจะเป็นเงื่อนไขที่ไปกดดัน ให้ บีบให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีปัญหาได้ของ8พรรคการเมือง นะครับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตจากพรรคไหนก็ตามนะครับเรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องของ
ทีนี้ค่ะการเลื่อนประชุม 8 พรรคค่ะก็บอกว่ายังไม่รับการประสานจากเพื่อไทยนะคะแต่ยืนยันว่าก้าวไกลก็พยายามอย่างดีที่สุดเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นไปตามผลการเลือกตั้งส่วนความเป็นไปได้ในการฉีก
แคนดิเดตของพรรคก้าวไกลพรรคเดียว
MOU ที่มีกระแสข่าวคุณชัยธวัชบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้รอการประชุมดีกว่านะคะตอนนี้ก้าวไกลก็พยายามคุยกับสวถึงความเป็นไปได้ในการโหวตแคนดิเดตให้จากเพื่อไทยส่วนข้อเสนอให้รอ10 เดือนเพื่อรอสวหมดวาระมองว่าในทางปฏิบัติทำได้แต่ว่าอาจจะนานเกินไปส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่า8พรรคโดยเฉพาะพรรคอันดับ1และ2ถ้าจับมือกันแน่นการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยอันนี้เป็นไปได้ยากทีนี้กระแสข่าวนิดนึงเนาะเรื่องที่คุณธนาธรไปหารือลับกับคุณทักษิณที่ฮ่องกงหรือเปล่าเมื่อวานนี้ค่ะไม่ใช่ภาพนี้นะอันนี้ชัดไปเพราะเมื่อวานนี้
เออ อันนี้ก่อนหน้านี้
สื่อได้เห็นแค่หลังแวบๆแต่ว่าการแต่งตัวอยากจะให้เห็นว่ายูนิฟอร์มหรือเปล่า
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
มันคล้ายกับภาพเก่าเลย
<laughs> มันเป็นสไตล์การแต่งตัวคุณธนาธรที่ดูนะคะเสื้อขาวกางเกงครีมมันจะเหมือนกันเลยอ่ะวุบๆเห็นไหม
เออ
อันนี้คือภาพเมื่อวานนะ
อืม
เนี่
อันนี้เมื่อ
ทีมงาน
ยภาพเมื่อวานแล้วดูการแต่งตัวเหมือนไหมคือสไตล์คุณธนาธรแกแต่งตัวโทนสีแบบนี้อยู่แล้ว
วาน เหมือน แบบนี้อยู่แล้วเออ
คือหลายคนสงสัยตัวจริงหรือเปล่าผมมาถามกับคุณเออนุศักดิ์นักข่าวของเราผมถามเอนี่ตัวจริงแน่นะ
ตัวจริง ตัวจริง
เอบอกพี่ผมเห็นกับตาคุณธนาธรจริงๆแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์
ตัวจริง
อืม
อะไร
ใช่แกเลี่ยงเข้าไป
เห็นอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เห็นหลายสื่อเลยเห็นหลายสื่อ
เห็นหลายคนนะเห็นหลายคน
หลายสื่อยืนยันว่ามาจริงค่ะแล้วก็ยืนยันอีกเสียงจากคุณช่อพรรณิกาวานิชนะคะก็ยืนยันว่ากระแสข่าวที่คุณธนาธรไปพบคุณทักษิณนั้นเป็นไปไม่ได้คุณธนาธรอยู่เมืองไทยและอยู่ในกรุงเทพค่ะ
เอออ่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยก็เคลียร์เรื่องของคุณธนาธรไปแล้วใช่ไหมที่ต้องไปเคลียร์แล้วก็รอกันต่อก็คือเรื่องของคำร้องที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตอนนี้รอฟังคำวินิจฉัยอยู่นะฮะว่า ผู้ตรวจการแผ่นดินส่งมาแล้วการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกรอบ2กลายเป็นยติต้องห้ามเสนอซ้ำไม่ได้แล้วพอสภามีเสียงข้างมากว่ามันคือยติเสนอซ้ำไม่ได้มันขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่วันที่3สิงหาคมเวลา 9:00 น.ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะนัดประชุมเรื่องนี้นะครับตอนนี้เรื่องค้างอยู่ในระบบทางธุรการเรียบร้อยแล้วก็แค่จะหยิบขึ้นมาซึ่งแนวโน้มมันก็อาจจะ1ไม่รับคำร้อง
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องของนิติบัญญัติเป็นเรื่องของสภาไปแก้กันเอาเอง
อืม
2รับ แต่ไม่ได้มีคำสั่งให้ชะลอการโหวตนายก ก็สภาก็จะได้ประชุมโหวตกันต่อได้นะครับหรือ3รับนี่แหละแล้วก็มีคำสั่งบอกสภารอก่อนแล้วกันเพื่อให้มันไม่วุ่นวายเดี๋ยวรอให้ศาลมีคำวินิจฉัยว่ายังไงก็ค่อยไปโหวตกันหลังจากนั้นก็จะมีแค่3ประตูที่มันจะออกได้นะครับคุณผู้ชมแล้วก้าวไกลเนี่ยที่ถูกร้องเรื่องของนโยบายที่ไปหาเสียงตอนเลือกตั้งแล้วก็เสนอแก้ไขมาตรา 112 คนร้องไปว่า เป็นการล้มล้าง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ อันนี้ต้องไปก้าวไกลนะฮะก้าวไกล
ครับ
Facebook ของก้าวไกลโพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่า คำร้องที่ว่าเนี่ย มันเป็นเรื่องของการหาเสียงที่แก้ไขนะ
อืม
ไม่ใช่การล้มล้างนะเข้าใจกันใหม่นะ
ครับ
ล้มล้างอีกเรื่องนั้นมันดูหนักหนามากนะแต่นี่คือแก้ไขข้อความในมาตรา
เออๆ
112 นะครับแล้วก็อ้างพฤติกรรมบอกว่าที่มีคนไปร้องว่าการหาเสียงของก้าวไกลเป็นการล้มล้างการปกครองปรากฏว่าก็จะไปมีคำหรือความเห็นจากคนที่ค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วรู้จุดยืนกันเป็นอย่างดี
อืม
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ยืนคนละฝั่งกับทางก้าวไกลคุณผู้ชมครับ
ครับ
แล้วก็เดิมเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาบอกอย่างนี้ ว่าศาลเนี่ยให้ยื่นชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษร
อืม
ภายในวันที่ 28 กรกฎาคม
ครับ
ล่าสุดศาลต่อเวลาให้นะครับขยายจนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนี้ ก้าวไกลยืนยันสามารถชี้แจงได้ทุกประเด็นได้อย่างมั่นใจด้วย ยึดหลักการว่าการแก้ไขมาตรา 112 เป็นสิ่งที่ทำมาแล้วหลายครั้งในประวัติศาสตร์และต้องทำได้ต่อไปแล้วก็เชื่อว่าการแก้ 112 เพื่อให้กฎหมายไม่ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งทางการเมืองไม่ใช่การล้มล้างการปกครองแต่ในทางตรงกันข้ามจะเป็นการช่วยส่งเสริมให้ประเทศไทยมีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้อย่างมั่นคงต่อไปด้วยซ้ำ
ครับก็เป็นเรื่องที่ก้าวไกลต้องสู้กันต่อนะเพราะมีคนร้องเรียนเข้าไปนั่นเองคุณผู้ชมครับอุปสรรคของก้าวไกลยังไม่หมดนะฮะเรื่องนี้ผมว่าแอบเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะอาจจะทำให้จำนวนสสของก้าวไกลลดลง
ครับ ครับ
ล่าสุดครับประเด็นของสสเมืองระยองเขต
ผมขอแจ้งนิดเดียวครับ
3 คุณนครชัยขุนนรงค์ที่ถูกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเปิดเผยว่า
เนื่องจากตอนที่ รับรองไปเมื่อสักครู่นะครับ จำนวน 202 คนนั้น
คุณนครชัย
มีผู้เข้าใจ
ขาดคุณสมบัติในการเป็นสสเนื่องจากว่าเคยเป็นนักโทษติดคุกมาก่อน
อ๋อมีคดี
มีคดีมาก่อนนะครับซึ่งส่วนของกกต.ประจำจังหวัดระยองบอกว่าส่งข้อมูลเบื้องต้นมาที่กกต.ส่วนกลางแล้วตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับและเบื้องต้นพบว่าคุณนครชัยท่านเนี้ยต้องคดีลักทรัพย์ในพื้นที่ชลบุรีช่วงปี
ครับ
42 ถึงปี 43 แล้วก็เป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้นระบุเอาไว้ว่านายนครชัยรับสารภาพกับศาลศาลก็เลยสั่งลงโทษจำคุก1 ปี 6 เดือนซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ก็ถือว่าคดีถึงที่สุดกกต.ที่ระยองอยู่ระหว่างการขอคัดสำเนาคำพิพากษาส่งมาเพื่อให้เป็นหลักฐานชัดเจนในการพิจารณาต่อไป โอ้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ก้าวไกลก็ต้องผ่านมาไปให้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะตอนนี้ทุกเสียงสำคัญหมดหายไปหนึ่งคนก็หายไปอีกหนึ่งเสียง
แล้วเป็น สสเขตถ้าหายก็อาจจะต้องจัดการเลือกตั้งใหม่
เลือกตั้งใหม่ใช่ค่ะ
ถูก ต้องคุณผู้ชมครับทีนี้มาดูเพื่อไทยในเรื่องของถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเลื่อนการเปิดประชุมเพื่อจะโหวตไปแต่ว่าการหาเสียงการขอเสียงสนับสนุนก็ยังคงต้องทำอย่างต่อเนื่องและ8พรรค
ครับ
ยังมัดเป็นข้าวต้มมัดหรือว่าเหมือนวันก่อนที่เขาแกะออกมาแล้วเสื้อแดงเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ตกลงจะยังไงกันดีใช่ไหมครับเพื่อไทยก้าวไกลยังมองหน้ากันติดไหมเจอคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาพรรคเพื่อไทยก็บอกอย่างนี้นะครับว่าเรื่องการขอเสียงสนับสนุนจากสวก็ทำอย่างเต็มที่สวก็หลายคนจุดยืนเหมือนเดิม ไม่เอาก้าวไกลเพราะมีนโยบายเรื่องของการแตะมาตรา 112 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อไทยขอไปสรุปตัวเลขให้นิ่งก่อนแล้วกันแล้วก็ค่อยนัดประชุม8พรรคร่วมกันใหม่ส่วนข่าวที่บอก เพื่อไทยกับก้าวไกลแทบจะมองหน้าไม่ติดกันอยู่แล้วข่าวนี้ก็มาจากคุณเสรีพิสุทธิ์นะบอกแทบจะมองหน้ากันไม่ติดอยู่แล้วเนี่ยคุณประเสริฐบอกว่าอันนี้ไม่เป็นความจริงเพราะว่าเพิ่งจะได้คุยกับคุณชัยธวัชเลขาพรรคก้าวไกลทางโทรศัพท์นะคุณผู้ชมทีนี้ถามว่าเพื่อไทย
อืม
ถูกมองแบบนี้นะไปดีลเอาพรรค ขั้วรัฐบาลที่ปัจจุบันรักษาการอยู่เนี่ยไปดีลเอาฝั่งนั้นเนี่ยมาเติมเพื่อที่จะเป็นการบอกลาก้าวไกล
ครับ
จริงไหมแล้วมันมีเหมือนกับอีกสมการหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวจะส่งมาให้ภูมิใจไทยแล้วให้ภูมิใจไทยเป็นคนบอกไล่ก้าวไกลบอกเลิกให้อะไรอย่างเงี้ย
ยืมมือเพื่อนมาฆ่าอะไรประมาณ
อืม
แฟน
นั้น
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มาบอกเลิก
จะเป็นลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
คุณประเสริฐบอกว่าไม่จะไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยต่อรองกับอีกฝั่งหนึ่งเลยเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีหรือว่าการดึงมาร่วมรัฐบาลแต่ที่แน่ๆคือ MOU 8 พรรคที่ทำเอาไว้ตั้งแต่ดั้งเดิม ถ้ามีการประชุม8 พรรคเมื่อไหร่คงจะเสนอให้แก้ เพราะหนึ่งในนั้นเขียนเอาไว้ว่าจะสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายก
ครับ
ก็ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วอาจจะต้องปรับให้มันเข้ากับปัจจุบันหน่อยครับ
เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวออกมาทางทำนองว่าเพื่อไทยก้าวไกลนี่มองหน้ากันไม่ติดแล้วนี่จริงไหมคะ
ไม่มีเมื่อวานนี้ผมยังต่อสายคุยกับ คุณชัยธวัชนะครับเลขาก้าวไกลแล้วก็คุณพิจารณ์เนี่ย ก็เข้าใจกันดีนะครับครับ
ก้าวไกลเองก็มองว่าเพื่อไทยการหารือของเพื่อไทยเนี่ยค่ะในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการยืมมือเพื่อนที่เพื่อที่จะผลักก้าวไกลออกจากพรรคร่วม
ที่มีการพบปะกันในเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นการทำไปตามมตินะครับของ8พรรคร่วมนะครับ เท่านั้นเองนะครับไม่มีการคุยกันเรื่องร่วมรัฐบาลกันผมยืนยันนะครับเรื่องตำแหน่งครม.ไม่มีการพูดถึงในเรื่อง MOU เนี่ยผมเรียนว่า ถ้ามีการ นัดหมาย8พรรคร่วมอีกเนี่ยคงจะมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะฮะก็ต้องให้สอดคล้องครับเพราะว่าอย่างน้อยๆ MOU เดิมนี่ข้อหนึ่งเนี่ย ที่ว่าเราจะร่วมกันสนับสนุนคุณพิธานี่มันโอกาสมันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย
ยังคงย้ำว่าชวนมาคุยเพื่อให้เติมเสียงในการโหวตนายกของเพื่อไทยเท่านั้น
ครับ
ไม่ได้ชวนมาจัดตั้งรัฐบาลนะครับทีนี้ปัญหาภายในพรรคเพื่อไทยมันก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นว่าเอ๊ะมันมีสสบางส่วนทางภาคอีสาน
เดี๋ยว ขอ
อ่า
ไม่เห็นชอบที่จะให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคเพื่อไทย
แอนตี้คุณเศรษฐาเหรอ
แอนตี้เลยนะครับไปถามกับคุณอดิศรเพียงเกตนะครับในฐานะที่ท่านก็เป็นสสด้วยแล้วท่านก็อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานด้วย
ครับ
คุณอดิศรบอกว่าไม่จริง
อืม
ทุกคนยอมรับคุณเศรษฐาตั้งแต่คุณเศรษฐาลงพื้นที่หาเสียง
ครับ
แล้วคุณเศรษฐาเนี่ยเขามีความสามารถเขาเก่งเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
เหมาะมากๆที่จะต้องมาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในช่วงนี้ครับ
ก็ยอมรับตั้งแต่ต้นแหละครับตอนหาเสียงก็มี3คนอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหากับคุณเศรษฐาไม่มี
คือเสียงไม่ได้แตกอย่างที่กระแสข่าวบอก
ไม่มีฮะไม่มี คุณเศรษฐาก็มี Put the right man on the right job on the right time คือเอาคนเก่งเศรษฐกิจมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจดีแล้วผมว่าดีแล้วนะไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ส่วนทางคุณณัฐวุฒิใสเกื้อนะครับผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยก็บอกว่าทางออกตอนนี้ รอความเห็นชอบของ8พรรคร่วมเท่านั้นเลยก็แสดงว่ายังยืนยันว่าก็ยังจับมือกันอยู่นะ
ครับ อืม
ค่ะ
แต่นักข่าวถามหากท้ายที่สุดจะร่วมทำงานแบบนี้ไปได้ตลอดรอดฝั่งใช่ไหม
อืม
คุณณัฐวุฒิบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของทีมเจรจา
ครับ
ที่จะต้องมาสรุปกันครับ
รอให้ฝ่าย ที่เขาทำหน้าที่เจรจาเขาหาข้อสรุปกันสำหรับผมจุดยืนเหมือนเดิมทุกประการ เคยพูดไว้อย่างไรก็ยัง มีความเห็นแบบนั้น มันมีความพยายาม
ก็ต้องดูนะคะ 8 พรรคร่วมจะนัดประชุมกันเมื่อไหร่ จะมีการปรับ MOU ไหม ซึ่งหลายคนบอกว่าปรับแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวคุณเศรษฐาแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยกันหน่อย มีการตอบโพสต์ คือคนมาคอมเมนต์ถามว่า เอ๊ะ สังเกตไหมคุณเศรษฐา นิ่งเลย ใน Twitter ไม่เคลื่อนไหวนานเกือบสัปดาห์แล้วอะค่ะ
อืม
คุณเศรษฐาก็มีการ quote tweet ก็ดังกล่าว แล้วบอกว่าคนเราอะบางทีพูดน้อยหน่อยก็ดีนะครับแต่ยืนยันครับไม่ได้ไปไหนทำงานหนักกว่าเดิมใจเย็นๆครับขอให้มั่นใจในพรรคเพื่อไทยซึ่งความเคลื่อนไหวคุณเศรษฐาก็นับเป็นครั้งแรกในรอบสัปดาห์ผ่านโซเชียลนะคะตั้งแต่เพื่อไทยรับไม้ต่อจากก้าวไกล ทีนี้มีรายงานว่าเมื่อวานคุณเศรษฐามาที่เพื่อไทยนะมาตั้งแต่ช่วงบ่ายอะค่ะร่วมงานเลี้ยงวันเกิดครบรอบ
ครับ
74 ปี อดีตนายกทักษิณในช่วงค่ำแต่ว่าเลี่ยงการพบสื่อมวลชนแกใช้วิธีเข้าด้านหลังอาคารแทน
อ๋อ
ไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆค่ะ
แกว่าใครอ่ะพูดเยอะ ใครควรจะพูดให้น้อยไม่ใช่เราใช่ไหมถ้าไม่ใช่เราพูดต่อได้นะ
ค่
งั้นผม
พูดต่อ
ะ
พูดต่อนะคุณผู้ชมครับ
ได้
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.